Are you ready?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
Robocafe คร
โอั
บ
แล้ว
้ย
โอ้ย
แล้ว
ตอนนี้จิตวิญญาณเหล็กไหลกำลังมา
เดี๋ยวตั้งถ่ายคลิป
อ่า
กดปุ๊บ แล้วก็ไปพูด ก่อนเข้าก่อนเข้าคลิป
ตั้งสติไม่ทัน
ว่ารอตัดตอนสวัสดีครับแล้วไง
อ๋อ
เออเวลาตัดตัดท่อนนั้นทิ้ง
อ่า
ไม่ออกสื่อ
ก็จะจะอัดแล้วค่อยกดก็ได้
ก็เมื่อกี้จะจะนี้เราก็ลากกันยาว
อ่าโอเค โอเค เอ่อคราวที่แล้ว
คราวที่
ที่
สาม
แล้ว
ที่ที่เป็นเป็นนี่เป็น
สาวสามสาว เอส โอ ซีรุ่นเก่า
เป็น SOC ของตัวผู้หญิงใช่ไหม
อ่
อืม
เป็นรุ่นเก่าใช่ไหมอันนี้ก็คือรุ่นเก่าเหมือนกัน
า รุ่นเก่า
ตัวนี้ GX ศูนย์ห้า
ออกมา
บอส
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 อ่า
GX-10 จี เอ็กซ์สิบ
อ่าแต่ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ย ตัวนี้มีราคาอยู่เหมือนกัน
อืม
อืม
จนตอนหลังอะมันรี
อืม
อ่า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 
ใช่
อ่า เพราะมันรีออกมาเนี่ย ล่าสุดที่รีออกมาถูกไหม
ใช่ใช่
อ่า ส่วนตัวนี้
ไม่มีรี
หาโคตรยาก
ไม่มีรี
อืม
หายากมาก
ใช่ พี่ฟงหาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ จนมาเจอที่ร้านเนี้ย
เออ
สุดยอดว่ะ
เออ
ขอแค่มีตังค์พอ
<laughs>
โอ้มันตรงดิ
มีตังค์อะได้หมดแหละ
เอ้ยแต่ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเท่าราคาตลาด
ไม่แต่ ตัวนี้หายากมากจริง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อำนะ
อ่าหา
อืม
เคยได้มา
ยากจริง
รู้สึกจะหลังน้ำท่วม
อ่าฮะ
อยู่หนึ่งตัวมันเป็นเซ็ตสีดำหมดเลยไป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 ได้มา
ซีรีส์ซีรีส์สีดำ
ใช่อ่าหลังน้ำท่วมต้องมีสักประมาณแปดเก้าปีแล้วแหละที่ได้มา
อืมอืม
ตอนนั้นผมขายไปตัวหมื่นสองห้านะ
โอ
โอ้โห้
ย
ตอนนู้นเลยนะ ตอนนู้นเลยนะ
อืมอืม
แล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ย อ่ากระแสมันอาจจะตกไป
ใช่
ราคามันก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้รุนแรง
ไม่ได้ขึ้น
ทรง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 
ขนาดนั้นแต่มันก็คืออาจจะทรงๆอยู่ แต่คืออย่างเงี้ย อ่า โชคดีตรงที่ว่า อันนี้บอกตรงโชคดีตรงที่ว่าเราแลกเรทได้เอง
อืม
อ๋อ
ราคามันก็เลยไม่ขนาดนั้น
อืม อืม
อ่า
อืม ก็คือสำหรับคนชอบสีดำแล้วกัน
น่า
แต่ตัวนี้แม่งหายาก ยากเกือบเกือบที่สุดเลยสีดำอ่ะในในในสาย
ในเอส
เอส โอซี
โอซี
อ่ะ
อืม
อืม
ใช่ใช่
เนี่ย ส่วนมากส่วนมากหายากๆนะคน คนอย่างพี่ก็น่าจะโดนไง อ่าโอเค
เขาเก็บของไม่ธรรมดา
อันนี้อันนี้อันนี้ เดี๋ยวหันหันนี่ก่อนหันนี่ก่อนในในเรื่อง จี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง จี เอ็กซ์ ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์แปด
ตัวผู้หญิงศูนย์เก้าป่ะ อ่าไอ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่ง
ไอตัวสีชมพูมันอะไรวะอโพได
อโพไดนี้ศูนย์ศูนย์แปด
อ่าศูนย์แปดแล้วก็อันตัวนี้ศูนย์เก้าแล้วก็สิบใช่ไหมอโพไดวีนัสแล้วก็สิบอ่ะคือ
ศูนย์แปด อ่าศูนย์แปดศูนย์เก้าสิบ
มันก็เป็น
วีนัสน่าจะสิบเอ็ดที่วีนัสกับไอไออีกตัวหนึ่งอ่ะไอ
เป็น
มิเนวะ
มิมิโนมิโนวาป่ะ
อืม
อ่า น่าจะศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
อันเนี้ยข้างหลังเนี่ยมันมีมาให้เลย
อ่า
Z Gate
อืม
อ่าไม่ใช่ Z Gate Z อโพไดแล้วก็บอส
อืม
อืมก็เป็นทีมเดียวกันแหละ
เป็นทีมเดียว
ก็ทีมทีมที่ออกมาคือคืออันเนี้ยมาชินก้าคลาสสิกเลยนะ
ใช่ นี้ด้านหลังไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ไม่เหมือนไม่
ไม่
ไม่
เหมือนไม่เหมือน
เหมือนไม่เหมือน
เหมือนกัน
อันนี้จะมีแต่ตัว
อืม
สีดำ
คือแม่งมาชินก้าคลาสสิกเลยนะในในมังงะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้แม่งคืออย่างนั้นเลยนะ
เออ
อ่า
ในมังงะในอนิเมะเป็นไงก็คือสามตัวนี้แม่งก็คืออยู่อยู่
อยู่กัน
อยู่ในนั้นอย่างนั้นเลยซึ่ง
อันนี้เป็นเหมือนตัวตลกอะในในหนัง
ทีนี้ เฮ้ยมันก็มาแหมมันก็
อ่ะเป็นตัวโจ๊กอย่าไปเรียกมันตัวตลกตัวโจ๊กตัวโจ๊ก
ภาค
ต่างกันยังไง
ภาคอะไรนะ
มันมาลดความเครียดไง
<laughs> เออ
เดี๋ยวภาคอะไรนะภาค Infinity เหรอ
อืม
อ่าฮะ
มันก็ออกมาช่วย
ช่วยเหรอ
ใช่
ช่วย ช่วยพระเอกได้นะ
มีมีประโยชน์มีประโยชน์
มีมีประโยชน์บ้าง
มีประโยชน์นะอ่
มีประโยชน์นิด
นิดหน่อย
า
นึง
อ่าเรามาเปิดเรามาเปิด
ตามสไตล์เขา
ไอ้นี่ข้างในกัน
อ่านี่คือบอสปกติ โอ้
เอาเลยพี่เอกเอาเลยพี่เอกเอาเลย
เออเนี่ยมันมัน มันจะมีมันจะมีโฟมอย่างนี้
<laughs> มีโฟมอยู่
กล่องรุ่นเก่ายังเป็น
เออ
โอ
โฟมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องรุ่นเก่าจะ
้
เดี๋ยว
เป็นโฟม
นี่หันผิด
หันผิดด้านหันผิดด้าน
มันจะมีฐาน
อันนี้ โอ้ตัวนี้สวยเนี่ย
เนี่ยมันก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้แปะ
ตัวนะครับ ตัวนะ
แล้วเพื่อที่จะเราเราไม่ต้องใส่
อ่า ต้องดูฐานนี้อ๋อฐานเป็นอย่างนี้
ก็เอาสติ๊กเกอร์เนี่ย
มันมี ป้ายชื่อให้ได้เลย
แปะ
โอ้ตัวนี้ยังไม่ติดไม่ติดไอ้นี่เลย
ยังไม่ยังไม่ติดป้ายชื่อ
อืม
อืม อืม
อ่ะ ให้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 แฟนๆดูอ่ะ
อ่านี่หยิบออกมาให้ดูเลย
นี่ครับ
ไม่มีอะไรเลยลูกเล่น
ลูกเล่น ลูกเล่นของมันอยู่ที่หัว
หนักมากนะเนี่ย
อ่า
หนัก
อยู่ที่มือที่แขนมันจะเป็น
เป็นแม่เหล็ก
แม่เหล็ก ไม่ใช่แม่เหล็กครับ <laughs> ไอตัวงอ ตัวงอตัวนี้
อ๋อแล้วก็มันเชื่อมต่อด้วยแม่เหล็กไงพี่เอกเนี่ย
เป็นตัวงอ ใช่ครับ อ่าเชื่อมต่อด้วยแม่เหล็ก
ตรงเนี้ยเป็นแม่เหล็ก
ส่วนตัวงอเนี่ยมันจะอิสระ
ใส่ปุ๊บ
มันมันจะไม่เบี้ยวไม่อะไรละ
อืม
ทำไมอ่าติดหน่อยดิติดหน่อย
อืม อ่าติดหน่อยอ่าติดติดติด
ติดแล้วโอ้โหของมันนี่นี่
อ่า
ใหม่
เออตัวนี้สวยตัวนี้สวย
อืม
อ่า
ได้มาสวย แล้วก็
ก็มีหัวลายแบบ
หัวจะมีสองอันแล้วก็มือก็มีสองอันมีมือแบกับมือกำ
อันนี้ติดอันนี้ติดได้
ติดได้เลย
ตรง
อ่า
เป็นแม่เหล็ก
นี้จะเป็นแม่เหล็ก
ใช่
โอ้โหติดเลย
เนี่ยพี่พี่พี่ชอบทำงี้อ้าวผิด
ผิดด้าน
<laughs> พี่ชอบทำงี้
<laughs> โอ้ไปให้สุดเลยอ่า
อ่า ถือหัวมา
ผมว่าเขาคงได้เล่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เขาเอาสีดำไปเขาคงได้เล่นแหละ
อ่าเขาคงเล่นตัวให้แล้วเรามั้ง นี
นี่
นี่
ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ จบละ
เล่นละ
หน้าที่มัน
เล่นละ
เหมือนเหมือนกับไอตัวกอดัมปะ
เงียบเลย
ชอบชอบอะไรแบบนั้นแหละไม่เข้าใจมากเลย
ไม่ใช่ มันอย่างนี้ อ่า ที่มันออกมาเนี่ย เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวเอาวางเอาวางก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันกิ้งนะพี่
คืออย่างนี้ มัน มันออกมาเนี่ย ณ ตอนนั้นเนี่ย ณ ตอนนั้นเนี่ยที่ผม โอ้ย
มือมันเหนียวเหนียว
อ๋อ อืม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
อ๋อ
ให้ให้ดูหน่อยพี่วิธีเอาออกวิธีเอาออกมันจะมีปุ่มอยู่ข้างหลัง
วิธีเอาออกวิธีเอาออก กดสไลด์ให้
อ่า
กด
แม่เหล็กสไลด์ออกไป ต้องดึง
กดแล้วก็ต้องดึง
กดแล้วดึง
อ่ะ
เทลงมาไม่ได้
คืออย่างนี้ สมัยก่อนเนี่ย
อืม
หุ่นบอสเนี่ย อ่า มันไม่มี ตัวที่ทำออกมาได้ตัวขนาดนี้
อ๋ออ๋อ
งานเก่าอ่ะ
อ๋อ
อืม
งานเก่าอ่ะ มันไม่ได้มี ไม่ได้มี
อืม
ที่ทำมาออกมาได้ขนาดนี้แล้วซึ่งตัวผู้หญิงอ่ะ ตัวผู้หญิงมันก็ไม่มีทำมาคู่กับมาชินซะมาจินก้าแซดได้
ครับ
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยโปปี้อ่ะไอตัวโปปี้ที่มันออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นแซดเกรด
อืม
มาจินก้าเกตเตอร์ที่ตัวตัวประมาณตัวตัว
อ่าใช่ใช่ใช่
ตัวคืบ
ตัวเท่านี้ตัวเท่านี้
ใช่ใช่
แค่นี้เอง
อ่าประมาณสามนิ้วครึ่ง
แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้มีตัวผู้หญิงไม่ได้มีอะไร
อืม
อืม
ออกมา อันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของโชคินเนี่ยตอนนั้นที่ทำออกมาก็คือจับมันทำให้ครบซีรีส์แซดแค่นั้นเอง
อืม อืม
อืม
อ่า มันก็เลย อ่าคอนเซปต์ของมันก็เลยแบบออกมาเป็นแบบนี้ไง แต่ว่าที่ที่ที่จะบอกอ่ะก็คือเหล็กมันก็เหล็กทั้งตัวนะ
ครับ
อืม
เนี่ย
เหล็กทั้งตัว
เหล็กมันเนี่ย
หนัก
ปักหนักๆเลยอ่ะ
หนักๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหล็ก
เป็นเหล็กเลย
ๆแลกกับลูกเล่นมันลูกเล่นมันไม่เคยเหลืออะไรแล้ว
เนี่ย อ่าลูกเล่นมันไม่มีอะไรอยู่แล้วบอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม
สมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
คือ
อืม
ก็จริงๆตัวมันก็ไม่มีอะไรอยู่ <laughs> ในในในอนิเมะ
เออตัวมันเป็นเหล็ก
ในเรื่อง
สู้อะไรก็สู้กับเขาไม่ได้แต่เอาเอามันเอาฮา
ตรง
ในเรื่องมันก็แค่หมุนแขน
ๆเอามา ขัดตาทับ
แล้วก็ต่อย
เออ เออแต่มันสู้ตัวสัตว์ประหลาดลูกจ๊อกยังไม่ค่อยจะได้เลย
ใช่
หัวมันถึงมีหลายอารมณ์โมโหตัวเอง
มันมันก็อย่างนั้นแหละ ก็คือตัวเสริมอะนะ
อืม
อ่า
เออ ก็ออกมาให้แบบดูดูแล้วไอ้นี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อาจจะเป็นเพราะความที่มันไม่
อืม
popular เขาเลยไม่ได้ผลิตเยอะ
เมื่อก่อน
มันเลยกลายเป็นของหายากณปัจจุบันไง
ผมว่า
ว่าไหม
เมื่อก่อน
ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผลิตไม่เยอะหรอก ผมว่าคนมองข้ามไปมากกว่า
แล้วมัน
ใช่
มันก็ต้องยังมีอยู่ในตลาดสิ
มีแต่คนแต่คนอ่ะ
อืม
ตอนช่วงนั้นอ่ะ คนก็มองข้ามไป
อืม
คือเขาก็ไม่
อ๋อ
เขาก็ไม่ชอบ
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
บอสไม่ได้อิน
อินมันไม่ได้ตัวหลัก
อิน
ใช่
ไม่ใช่ตัวเอก
ใช่
อ่า
ตัวเอกก็ต้องเป็นมาชิงก้า
อ่า
อ่า
แล้วก็ไอ
แซดเกต
เอาอัลฟอ
อโป
อัลฟอเดียปะ
อะโพไดอะโพได
อัลฟไร
อ่า แต่คือออกออกมาแล้วเนี่ย ออกพอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยออกมาแล้วจนครบหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวที่ราคาลงกลับเป็นตัวผู้หญิง
อืม
เออ
เออ
ไอตัวเนี้ยกลับขึ้น
อ่า
เพราะมันไม่รีไงแต่ผู้หญิงแม่งรีเป็นสีนู่นสีนี่มาด้วยถูกไหม
อ๋อมาชิก้ามีอ่ามาชิก้ามีเวอร์ชันอาร์เนี่ยมันออกมาสี่พันเยนเองนะ
อ่า
แต่ปัจจุบันรีแล้วเนี่ยฮะ
แต่ตอนนี้มันรีละ
รีแล้ว
รีละ รีละราคาก็เลย
ไม่แต่มันจบ
เออ
drop ลง
มันมันราคามันจบ
มันจบไปละ มันจบไปละ
ราคามันจบมานานมากแล้ว มันไม่ได้มันไม่ได้แพงเหมือนตอนช่วง
แต่แต่เขาไม่ได้รีสีดำนะ
อืม
ครับไม่ได้รีสีดำ
สีดำก็ไม่ทำ
ไม่ได้รีสีดำ
ซึ่งตัวมันจริงๆอ่ะในเรื่องอ่ะสีดำอ่ะมันไม่มี
เอามาเทียบเลยไหม
อืม
เอามาเลยมาเลยมาเลย ในเรื่องอะสีดำอะมันไม่มี
โอ้ย
โอ้ยมือสั่นเว้ยมือสั่นมือสั่น
โอ้เขาจะมีลัง
มีอันนี้ก็มีเหมือนกัน
อืมมีเหมือนกันนะ
โอ้อันนี้ก็ไม่ติดสติกเกอร์เหมือนกัน
อันนี้ก็ยังไม่ได้ปิด
โอ้โห เดี๋ยวงานภาพรวมให้เขาให้ ชมดู เหมือนกัน
แต่มันสวยกว่ากันเยอะเลย
อ่า
เออว่ะแต่ทำไมมันสวยกันเยอะวะ
มันสวยนะ
อืม
มันสวยนะเนี่ย มันสวยอ่ะ
อ๋อต่างกันที่หัวด้วย
อืม
ผมมีสามสีโหนี่หัวพิเศษ
หัวมีสีดำสีเงินสี
เอาเหรอ
อ่า
ทอง
จริงเหรอไม่รู้
เนี่ยหัว
จริง
เลยเนี่ย
เออตอนแรกคิดว่าเป็นหัว
อ่า
หัวดำอย่าง
สี
อ่าก็นึกว่าหัว
เดียว หัวดำ
คุยไอ้ชัดนะ
หัวดำ
ออกสื่ออยู่นะ
หัวดำ
อ่าหัวดำนะ
อ่าเป็นหัวดำ
หัวดำ
หัวเป็นสีเดียวกัน
อ่า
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 หัวดำ
อันนี้หัว
หัวดำนะหัว
หัวเดิมหัวเดิมหัวเดิม
มันแสดงอารมณ์อันนี้โกรธอันนี้โกรธ
อันนี้ อันนี้หัวเดิมห
เอัอไม่ต้องเป็นสีทองมันจะ
วเดิมป่ะ
หน้าโกรธหน้าโกรธ
สวยกว่า อ่า
อ่าโอ้ยชอบนี่มันตึ๊ก
ระวังลวง
อันนี้ยิ้ม
ทำไมมันอยู่มันเกาะฐานได้เลยวะ
มันลงล็อกพอดีไง
เออ
ลงล็อก
ก็
อันนี้มันต้องหัวสีเทาสีนี้
ใส่แขนเลยไหมใส่แขนเลย
ต้องกดก่อนอ่า
เดี๋ยวเราอันนี้หลบหลบหน่อย
มันต้องหัวสีนี้นี่
อ่
สีไหนเอ
นี่
อ
า
ใส่แขน
ต้องหัวสีนี้อ๋อแต่มันมีแต่มันมีสองหัวเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
หัวมันสองสีเนาะเออเข้าท่าเว้ย
อืม อืม
ตัวนี้ได้มาไม่จับนะตอนนั้นไม่กล้าเล่น
อืม
ตอนนี้มีคนซื้อให้เล่นละ
<laughs> สนุกจัง
ตอนอะไรนะพี่เอก
สนุกจัง ได้เล่นบอสด้วยนะ
อ่านี่
Black Version
เล่นเล่นบอสเลยเหรอ
อ่า หุ่นบอสหุ่นบอส
อ๋อคุณบอสอ่ะ
อ๋อ
หุ่นบอส
โอเคโอเค
หุ่นบอส
พี่บอสดีใจตายเลย เอารูปพี่บอสขึ้นด้วยนะตอนตอนที่
อะไร
เออมีไหมมีไหม
เดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวจะใส่
โอ้โหเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวน้องๆตกใจกัน
อ้าว
ไหนขอดูขอดูตัวนึง
ชอบชอบชอบตัวไหนลองลองลองแจ้งกันมาหน่อย
โอ้มันเท่นะ
เออแต่พอมันเป็นสีดำแล้วพอมันเป็นสีดำแล้วมันมันไอ้นี่ไปเลยนะ
สวยดี
มันดูแบบดุดันไปเลยนะ
อืม
อืม คือ
เนี่ย
คือที่บอกบอสมันสีดำแล้วมันดูเท่ไงไม่รู้อะ
อืม
มาจินก้าสีดำยังแบบ
แล้วมันออกด้านๆด้วย
เฉย
สู้สู้บอสไม่ได้
นะ ดำด้านๆอืม
แล้วเป็นดำด้านไง
ๆแต่ก็ไม่ค่อยเห็นของแหละ
เออไม่ค่อยเห็น
อืม
เพราะตอนนั้นก็ยัง
หายาก
ยังไม่รู้เลยว่าตอนที่มันออกบอสออกมา
นี้ นี้นี้ถือว่าใหม่เลยสวย
อืม
อ่า thank you thank you
เป็น Black Version
<laughs> อ่าเท่านั้นแหละสนองตัณหาแล้ว
เออ Black Version มันจะดำ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดตังค์กันทีหลัง
ๆมันจะด้านๆโอ้ยคิดนะ อันนี้สนุกจัง
โอ้โห เรียกอะไรนะ
สนุกจัง
หนุกจัง
อ่า detail detail เหมือนกัน ผิดกันที่สี แล้วด้วยด้วยด้วยความที่
อืม
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ก็ก็ก็นะ
ก็อย่างนั้นแหละ
ด้วยความไม่หมายผมก็ยัง
อืม
คิดว่าด้วยความด้วยความที่มันเป็นเป็นสีดำอะนะมันก็เลยทำให้ดูแบบมันมันไม่ได้ใส่เสื้อสีตลกตลกอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
อ่า
ใช่ไหมพอมันเป็นสีดำมันก็เลยดูน่าเกรงขามไปใช่
มันก็เลยดูดูดูเข้มเข้มขึ้น
อ่า
เมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีสีนี้เราจะชินกับสีนี้
จริงสี
ใช่ใช่
ใช่
ตัวนี้มันโอ้โหตัวนี้มันแทบจะไม่มีเข้ามาใน
นั่นมี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
ตลาดเลย
ครับ
อินเสิร์ตให้ดูเดี๋ยวถ่าย
ไอ
insert ให้ดู
คลองถมตอนคลองถมอ่ะยังไม่เคยเห็นเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนที่มันออกมา
ครับ
แต่บอสบอสอะก็ไม่เคยเห็น
อืม
จะเจอเยอะก็คือตัวผู้หญิง
อืมอืมอืมว่าผู้หญิงเกลื่อน
อ่าตัวผู้หญิงนี่เกินเลย เต็มเลย
ตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิงอะเจอเยอะมาก เมื่อก่อนเซลล์อยู่ตวงต่ำพันมั้ง
แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะตัวผู้หญิง
ต่ำพันแล้ว ไม่ไม่ ไม่เมื่อก่อนตอนที่เราอยู่คลองถมอะที่เอามาเซลล์กันอะต่ำพันหรือประมาณพันหนึ่งเนี่ยตัวผู้หญิงอะ
ใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่
พวกอาโพไดพวก
ไม่เหลือแล้ว
จะมีอีกไหม
วีนัสอะตอนนี้ไม่มีแล้ว
ก็เริ่มหายากแล้ว
เมื่อก่อนนี้ห้าสิบร้อยหนึ่ง
แล้วแล้วที่บอกไงว่าเดี๋ยวตัวใหม่มันจะออกอะก็ถ้าอยากให้ครบซีรีส์ตัวผู้หญิงอะ
ก็ต้องมีตัวชมพู
ก็ต้องหา
อ๋อ
ตัวหนึ่ง
มาให้ครบอะไอตัวเก่าๆผู้หญิงมาชินก้าอะไรก็ต้องมายืนให้ครบครบ
เราตอบสนองให้ท่านเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวรอบหน้า รอมันออกก่อน
อันนี้คือบอกไว้แล้ว
GX หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดเป็นเป็นตัวผู้หญิงสีชมพูกับ
มันมาเป็นแพ็คคู่ ไอตัวมามิโนวากับไอตัวสีชมพูตัวใหม่
มิโนวามั้ง อ่ารู้สึกจะเป็น รู้สึกจะเป็นมิโนวาต
เออัใช่
วสีชมพูตัวสีชมพูเป็นตัวใหม่
อ่าแล้วมิโนวาก็คือย้อมสี
ที่ไม่เคยออก อ่าแต่ก็
อืม
อ่า
ก็
ทรงเดิม
ก็ไม่เป็นไร ถ้า
เขามัน
ยังไม่มีตัวชมพูเราก็ต้องโดนใช่ไหม
อ่า มันมันก็จะขึ้นราคาไงมันขายสีชมพูอย่างเดียวมันได้ราคาน้อยมันก็ขายคู่แม่งเลย
<laughs>
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันออกไอ้รุ่นสี่สิบห้าปีหรือสี่สิบปีมาป่ะแพ็คคู่อ่ะ
เอานะ
ไม่ใช่ไม่ไม่
ผู้หญิงอ่ะ
ไม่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 ใช่แพ็คคู่พี่สี่สิบปีอ่ะมันออกมาตอนมันออกมาเป็นแซดกับอโพไดสี่สิบปีอ่ะที่มันออกมาพร้อมที่มันออกมาพร้อมวัวเทสอ่ะ
ไม่ใช่ เออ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  ใช่
อันนั้นคือสี่สิบปี
แล้วมันก็มีออกอะไรมาอีกอีกทีว่าไอตอนที่ไอ้การูด้าออกมา
อีกทีหนึ่งก็ G G จี เอ็กซ์ ไอ้นี่ไง จี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าไง
ใช่ไหม
แล้วมันก็ออกมาคู่กับอโพไดมันออกมาคู่กับอะไรวะไดอาน่า
คิดว่าแหละมันก็เลยออกตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ครบครบตัวซีรีส์ใหม่ไง
ที่มันออกมาเป็น เป็นคู่ อ่า
นึกออกไหมซีรีส์ใหม่สี่ตัวไงอันนู้นสี่สิบปี
ที่ที่ ที่ที่มันรี
และอีกสองตัวแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งตัวให้สี่แล้วก็แถมอีกตัวหนึ่ง
อ่าสี่
อ่าสีชมพู
อย่างนี้คุณก็ต้องไปหาให้ครบห้าตัวแล้วไงตอนเนี้ย
อ่า
โหเล่นแบบไม่รู้ตัวเลย
เออมันมาแบบ
มันไม่รู้ตัวเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยอันนู้นก็หมดอันนี้ก็หมด
อ่า โอ้แล้วนานแล้วด้วย
อันนี้ก็สีไม่เหมือนกัน
นานแล้วด้วยนานแล้วด้วย
สีไม่เข้ากัน
นานแล้วด้วย
แต่พี่ต้องเก็บหนึ่งศูนย์ห้าด้วยนะ มาซินก้า ถ้าพี่จะเก็บซีรีส์ลีอ่ะ
หาหาหาราคาพิเศษมาแล้ว
ไอ้บูมมี
ไอ้มีเลย
ไอ้บูมมีเลย
<laughs> มีเลย
แต่ แม่งไม่ซื้อได้ไหมอ่ะไปซื้อแบบไปซื้อ จี เอ็กซ์ เจ็ดสิบ ได้ไหมอ่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าที่เรารีวิวมันเก้งเก้งกลางๆเมื่อไอ้ก้านยาวอ่ะ
รีวิวไอปีก เออ ไปซื้อเจ็ดสิบได้ไหมอ่ะตัวเดียวก็พอแล้ว
เป็น เป็นการ์ตูน
แต่แต่มันเหมือนพยายามออกซีรีส์นี้มาไง ซีรีส์ขายาวอ่ะ
อืม
Daddy Long Leg
อาเจ็ดสิบดีกว่าพี่
อืมอื่มอืม
อืมเจ็ดสิบมีแล้วไง
เจ็ด เจ็ดสิบงั้นไม่ต้องซื้อไม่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 ต้องซื้อหนึ่งศูนย์เจ็ดสิบมายืนแทน
เดี๋ยวเอาเจ็ดสิบมายืน เอาเจ็ดสิบเอสพีใช่ไหม
ใช่ใช่เอาเจ็ดสิบมายืนแทน
เออ
เพราะว่าเพราะว่าตัวใหม่มันก็สีไม่ได้ต่างกับไม่ได้ต่างจากเจ็ดสิบ
อืม
อืมอืม
เจ็ดสิบมันยังดีกว่ายังทำยังมีฐานแบบ ยังมีฐานแบบใหญ่ๆให้เก็บ ไอเก็บอุปกรณ์ลงไปได้
อืม
อ่า
ยังมีท่าบินได้ตัวยังยาวไอ้เหี้ยแขนแม่งก็ยังแบบ ไม่เหี้ยขนาดนั้นอ่ะ
อืม
โอ้โห
คือหนึ่งศูนย์ห้านี่แม่งแบบ แม่งจุดจุดไอ้นี่ของมาชินก้าเลยบอกเลย
กล่อยเลย
อืมอืมอืม
กล่อยเลย
เดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวผมโดนด่าอีกพี่แม่งโน่น
เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดน
เฮ้ย
พี่ก็ไม่เห็นคุณค่าของมันเขาออกแบบมาตรงอนิเมะนะ
มันหลุด มันหลุด โอ้
เฮ้ยไม่ใช่แต่เรา
<laughs> ในอนิเมะก็ยาวนะ
เรากำลังจะพูดว่าเรากำลังจะพูดว่าถ้า ถ้า เราจับของใหม่อ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าอินอ่ะ คือมันเป็นคือคือมันเป็นยุคนี้ไงแต่ของเราอ่ะของเราอ่ะเราข้าม
อืมอืม เราจับมาหลายรุ่น
ของเรา เราข้ามมาตั้งแต่ยุคแปดแปดกว่าเก้าศูนย์ อ่าสองพัน สองพันสิบจนมาสองพันยี่สิบอย่างเงี้ย
อืม
เราเลยมีความรู้สึกว่าอันใหม่อ่ะ อันใหม่อ่ะมันทำแล้ว แล้ว มันไม่มีเสน่ห์อ่ะ
อืม
<coughs> มันไม่มีเสน่ห์เหมือนของเก่าที่ทำออกมาคือ คือ
ก็มันขาดจิตวิญญาณไง
ไม่ไม่ไม่พี่ ผมเข้าใจเรื่องยุคนะเหมือนเซนไตอ่ะเซน
มัน
อ่าอ่า
ไตที่ทำยุคเนี้ยคนคนเก่าๆดูก็ไม่อินกับเนื้อเรื่องใช่ไหม
อ่าแต่คนใหม่ๆก็ยังอินกับเขา
เออแต่คนคนใหม่ๆเขาก็ยังอินอยู่อันนี้ผมก็
เออแล้ว
คนใหม่
เข้าใจแต่เพียงแต่ว่าแต่เพียงแต่ว่าถ้าถ้าใครได้ลองมาจับยุคสองพันอ่ะที่เป็นมาชินก้า
อืม
จี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งอ่ะถึงแม้มันจะดู แก่ๆหรือว่ามันจะดูจุดขยับไม่เยอะอ่ะ แต่แต่ลองมาเทียบความบึกบึนของมันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ๆอืม
นึกออกป่ะ <coughs> คือมันมันมัน มันขนาดพอมือ
อืม
เซต SOC เนี่ยนะ
อืม
ผมจะพูดว่า
อ่า
soul of chogokin เนี่ยนะทุกตัวเนี่ยนะขนาดพอมือ
อืม
สังเกตเลยนะอย่างแรกว่าเราเล่นของเล่นอ่ะอ่าขนาดพอมือเล่นได้
อืม
ใช่ไหม
อืม
ถอดได้ประกอบได้
อืมอืม
ถ้าเป็น soul of chogokin แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะติดเรื่องตัวใหญ่อ่ะเราติดมาจากจีนนะทำ oversize
เออโอไซจากงาน Transformer เนี่ยมันจะไซส์ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่
ขนาด ขนาดมาชินก้า ดี เอ็กซ์ อ่ะมาชินก้า ดี เอ็กซ์ ผมว่าเล่นอ่ะก็ไม่สนุก
ไม่มัน
ๆเพราะมันใหญ่เกินอ่ะมันเล่นไม่สนุกอ่ะมันเหมือนว่า
ไม่มัน
มันได้แค่โชว์ไงได้แค่
เท่า
ถูกต้องเขา
ชม
เท่าที่เราไอ้นี่ไง
ได้โชว์กับชม
เขาแบ่ง เขาแบ่งเป็น
มันมันไว้โชว์
อ่าแบ่งเป็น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 ของโชว์แล้วไง
เออไม่ใช่ของเล่น
ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะทำไม
อืม
ทำไม Sentinel ทำไม Sentinel ทำไมโพสทับ
มันก็ ใส่มือ
ทำไมนี่ จึงทำขนาด
ใส่มือจับ
ประมาณพอเหมาะมือ
พอเหมาะ
พอเหมาะ
แล้วทำไมผมถึงติกันบัสเตอร์
อ๋อที่มันหนักมือหน่อยนึง
ของ ซีซีเอสที่มันหนักมือ
อืม
คือคือ
คือมันก็สวยแหละเพียงแต่ว่าพอเราเล่นแล้วมันจะ
ติด
มันต้องติดอาวุธเยอะมันหนัก
ไม่พี่
มันเกะกะ
ไม่ไม่
เออ
ติดอาวุธแล้วมันเกะกะ
ไม่พี่ คือผมอะสมัยก่อน ตอนตอนที่ผมเล่นอะผมจะเหมือนพี่เอก
อืม
ผมคือจะยกกันลงมาเล่น
อ่า
อ๋อ
คือยกลงมาเล่นเลย
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเล่นทีเดียว
อืม
แล้วเก็บใส่ตู้แล้วโชว์
อืม
คือวันนี้เราคึมๆเราคึมๆเรานั่งกินเบียร์อยู่เงี้ย
อ๋อเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลง อ่า
เราอยากจะแยกร่างก็อตมาร์ทเราก็เอาก็อตมาร์ทลงมาแยกร่าง
อ๋อ
อ่ะเราอยากจะอ่ะก็อตซิกมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆตาเราก็เอาก็อตซิกมา
อ๋อไขไขมาแยกล่างเลย
อืม
มาแยกใช่ป่ะอย่างอย่าง
อ่าอ่า
อย่างหุ่นเบฟรุ่นเก่าที่มันเป็นประมาณสามสิบเซนน่ะ
อืม
มันก็คือมันก็คือสามสิบเซนที่ที่ที่เหมาะมือไง
อืมอืม
อย่างหุ่นเซนไตสามสิบเซนก็คือไม่หุ่นเซนไตส่วนใหญ่จะไม่เกินยี่สิบยี่ ยี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืม
เต็มที่แล้วไม่ถึงสามสิบก็คือเล่นแล้วมันเหมาะมือก็เหมือนกับ เหมือนกับ อ่าโชโวคินที่ทำไล่มาเหมือนกัน
อืมอืม
อ่ะ Transformer Transformer เอ็ม พี ศูนย์ หนึ่ง ที่ทำออกมาสามสิบเซน
อืม อืม
อ่า ผมมีความรู้สึกนะ ด้วยความที่มันออกมาถึงเบอร์เบอร์ฮะเบอร์เบอร์เบอร์เก้ากิมล็อก
เบอร์เก้า เบอร์เก้า เบอร์
แล้วมันก็ทำเป็น เอ็ม พี สิบ อะ เอ็ม พี สิบ คือ Optimus อะ
ออปติมัสลี
ที่ทำ ทำให้เหล็กมันน้อยลง
อ่า
อืม
แต่ทำให้จุดขยับดีขึ้น และทำให้ตัวเล็กลง
อ่า
อ๋อ
เล่นได้เล่น
เพื่อการเหมาะมือเพื่อการเล่นได้ไง
อืม
อันนี้เขาคิดไปถึงขนาดนั้นไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าอ่าเราติด ซี ซี เอสที่มันแบบไม่ไอ้นี่
อืม อืมอืม
เราแบ่ง ซี ซี เอส อ่ะเป็นงานโชว์ดีกว่า
อืม
อืม
แต่ถ้าเอามาเล่นแบบถ้าถ้าอย่างอย่างอย่างมาเล่นแบบที่เราเล่นอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้
อ่า
ครับ
ใช่ใช่
เพราะอย่างเงี้ยเราจับแม่งเหมาะมือ
อ่า
อืม
ใช่ป่ะ
ถึงมันหนักนะแต่มันก็ไม่ได้หนักเกินน้ำหนักมือที่เรา
อืม
อ่า
ประคองได้
ผมว่าประคองแล้วก็ติดโน่นติดนี่ผมว่า
ไอ้นั้นมันใหญ่ มันหนัก
เสียงที่แม่เหล็กมันกระทบกันอะตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ย
อ่า
ใช่คือคืออันนี้ทำทำทำความเข้าใจก่อนคือผมอ่ะเวลาผมเล่นของเล่นอ่ะผมจะคิดอย่างนี้
โอ้โห
แต่ผมไม่รู้ว่า
อืม
อืม
อ่า เด็กๆรุ่นใหม่อ่ะเขาคิดกันยังไง
อืม
อืม
อ่าเราเรา เราไม่ได้บอกว่า เราไม่ได้บอกว่าคุณเล่นคุณเล่นตัวใหญ่ไม่สวยหรืออะไร หรือว่าตัวใหญ่มันไม่ดีหรืออะไร
เล่นเล่นกันแบบไหน
แต่เพียงแต่ว่า อ่า เพราะผมพวกพวกเราอ่ะจะบอกอยู่เสมอว่า อันนี้มันเป็นความคิดเห็นเรา
เออเออ
เออถ้าคุณถ้าคุณไม่ถ้าคุณคุณไม่ต้องเชื่อเราก็ได้
คือก็ไม่เออ
อืม
เออ
คือแค่มุมมองแค่มุมมองของเรา
อ่ามันเป็นมุมมองแค่นั้นเอง
ในการที่เราสัมผัสหลายๆแบบแล้วไอ้ความรู้สึกที่เราบอกกันบัสเตอร์มันขาดอรรถรสของกันบัสเตอร์
แล้ว
อืม
ว่ามันรวมร่างไม่ได้ไง
อืม
แต่มันก็ไม่ได้ขาดความสวยงามมันมี
เดี๋ยวจะ
ไม่มันมีข้อดีข้อเสียที่คนชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
โชว์ได้แต่มันมีแล้วแต่ ถูกปะ
ได้กันบัสเตอร์มาแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดู
อืม
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะแปลง
อ๋อ G GX สามสี่อ่า
เดี๋ยวจะแปลง จากจากยานเป็นหุ่นให้ดู
ไอ้ไอ้นั่นมันจะได้อารมณ์ไง
อ่า
เออ
เข้าใจ
เอายานสองลำมารวมเป็นหุ่นแล้ว
แล้วเดี๋ยว
อืม
มันได้อารมณ์แบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยยานสองลำรวมเป็นหุ่นได้ไงวะ
แปลงร่าง
อ่ะแต่ตัวแต่อย่างอย่างที่บอกอย่างที่บอก
รวมยังไง
ตัวอาจจะเล็กไปหน่อย
อ่า
ตัวอาจจะไม่ใหญ่เท่า ซี ซี เอสเหล็กอาจจะไม่หนักเท่า
เออ
ซี ซี เอส
อ่า
แต่ว่ามันมีลูกเล่นที่มันแปลงร่างได้ซึ่งกันบัสเตอร์แม่งต้องแปลงร่างได้
เออ ใช่ ไม่นั้นคุณต้องซื้อสาม
ซื้อซะ
ซื้อซื้อ โชโกคินสองอันนึงแยกเป็นยานอันนึงรวมแล้วก็อีกอันนึงคุณก็เอาตัวใหญ่
อ๋อ
โอ้โห
ซี ซีเอส เลย
ซี ซี เอส ตัวเดียวโชว์กินตัวเดียวก็พอแล้ว เอาแค่นั้นก็พอแล้ว
ตัวหนึ่งไว้เล่นตัวหนึ่งไว้โชว์ยานตัวหนึ่งไว้เล่นรวมร่าง เดี๋ยวเสียดสีเยอะ
อย่างนั้นไม่ได้เล่นอย่างนั้นเขาเรียกไม่ได้เล่น
เอาแต่แต่แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว
เขาเรียกว่า
พูดถึง
จับบิน
พูดถึงสามกล่องเดี๋ยวก่อนพูดถึงสามกล่อง
เอามันสุดท้ายนะคนตามโชคินนะ มัน จี เอ็กซ์ สามสิบสี่ มันต้องมีคนซื้อ จี เอ็กซ์ สามสิบสี่ อาร์ ไง
ใช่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 
ถูกป่ะ แล้วสีมันต่างกันเนี่ย
สีมันไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
สุดท้ายคุณก็ต้องมายืนสองลำอยู่ดี
อ่า
อ่าคุณก็ยืนแยก
ก็ไม่เป็นไรอันนั้นมันยังมีจุดต่าง
ไม่พี่เขาก็มีในนั้นไง
กูมีอยู่ไม่ใช่
จุดต่างแล้วก็จุดต่าง อันนี้
เอา
เฮ้ย
พอพอพอเดี๋ยวเข้าตัวเอาเอางี้เอางี้เอางี้
เดี๋ยวเข้าตัวพอ คุยไปคุยมาเข้าตัวว่ะ
เอางี้ นานาจิตตัง
เออ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วของเล่นก็คือของเล่นถ้าเล่นก็เล่นให้สนุก
อ่า
คือไม่ว่าจะเป็นยุคไหนหรืออะไรยังไงก็เล่นเล่นมันก็เล่นให้มันสนุกแล้วกันอะไรเงี้ย
อ่า อืมให้เต็มที่กับลูกเล่นมันอะ
ให้เต็มให้เต็มที่กับมันคือ
ให้เห็นลูกเล่นมันเยอะ
คือให้สมให้สมกับที่ชื่อของมันอะ
ๆของเล่น
คือของเล่น
ของเล่น
เออ
เอ่อจะเอามาทำเนื้อเรื่องจะเอามาถ่ายรูปจะเอาตั้งโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็
แปลงเป็นแบบไหนก็ได้
ได้หมด
มันก็แล้วแต่ไอ้นี่เลย
นะ
อ่าแต่นี่ คลิปนี้เป็นบอสดำกับบอสไอ้นี่
บอส อ่าจีเอ็กซ์
ตัวนี้หายากหน่อย
สิบ กับ สิบ บี
อ่าตัวนี้ก็ หาไม่ยากละตอนนี้เดี๋ยวมันจะรีออกมา
อ่ามันจะรีละ
อ่าเอ่อสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรตัว ไม่มีเหี้ยอะไรให้ต้องระวังเลย
อ่า
ไม่มีอะไรเลย
ระวังอยู่ระวังอยู่อย่างเดียวระวังอยู่อย่างเดียวคือตก
อ่า
อ่าแตกแน่เออ
กับล้ม
อ่า
เพราะมันหนัก
ใช่
ยืนดีๆล่วงไปนี่ก็
ถ้าตก ตกบางทีก็หลังแตก
มีสิทธิ์ เออเพราะมันเป็นเหล็ก
อะไรเงี้ย อ่า
อืม
โอเคโอเคก็
อ่า
เอาละคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
Subscribe ให้ด้วยแล้วกัน
ที่ช่อง
Robocafe คร
ครับผัมสวัสดีคร
บสวัสดีครั
บ
บ